สวัสดีครับ ผมนายสิริวัฒน์ ทองมอญ จะมาพูดเรื่องแหล่งน้ำในทวีปอเมริกานะครับ เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำทวีปอเมริกา ที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่มีอยู่สามแห่งคือ หนึ่ง ที่ราบลุ่มแม่น้ำโอริโนโค ส่วนใหญ่เป็นอยู่อยู่ในเขตประเทศเวเนซุเอลานะครับ
เวเนซุเอลา
ทางตอนเหนือของทวีป มีต้นน้ำอยู่เทือกเขาแอนดีสไหลลงมหาสมุทรแอตแลนติกในประเทศเวเนซุเอลานะครับ สอง ที่ราบลุ่มแม่น้ำอเมซอน เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ที่สุดของโลก มีอาณาเขตกว้างขวางถึง ห้า ล้านตารางกิโลเมตร เป็นบริเวณที่อยู่บนเส้นศูนย์สูตร จึงทำให้พืชพันธุ์ธรรมชาติป่าดงดิบขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ลำแม่น้ำอเมซอนมีสาขาหลายสาย เช่น แม่น้ำเนโกร แม่น้ำเปรู แม่น้ำมาเดรา และแม่น้ำตาปาโจส แม่น้ำอเมซอนไหลลงมหาสมุทรแอตแลนติกที่ประเทศบราซิล สาม ที่ราบลุ่มแม่น้ำปาปารานา ปารากวัย อุรุกวัย อยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำอเมซอนไหลผ่านสามประเทศคือ ปารากวัย อุรุกวัย และอาร์เจนตินานะครับ แม่น้ำทั้งสามไหลมาบรรจบกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่คือแม่น้ำริโอเดอลาปาตาสหรือแม่น้ำเพชร บริเวณตอนใต้ของประเทศบราซิล มีลักษณะภูมิประเทศเป็นทุ่งหญ้าขนาดใหญ่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกเลี้ยงและเลี้ยงสัตว์ เรียกว่าทุ่งหญ้ากัมโปส ขอบคุณครับ